โดดสูงสูง
เมีด
มันจะฟันสวก
แต่ไม่กันช่วยโดด
มันไม่ฟันสวกหรอก <laughs>
โดด
อีฟันสวกนะคะ
อีเมด
เอามือให้
หนูจะตก
ขาอ่อนน่ะก้อกันล่องนี้เนี่ยจับว่าท่านเด้
เออ ไม่โดดแล้วลูกพอแล้วค่ะมามามา
เอาหนึ่งค่ะไม่ขึ้นค่ะขึ้นข้างล่างนี่เฉพาะอันนี้พอนี่เมียลงมาโดดข้างล่างนี่ค่ะโดดตึ้งไปนี่ค่ะ
เออ ถ้าจะโดดมาโดดข้างล่างเมดไม่เอาลูก
นั่นแหละ
เออ อย่างนี้ได้โอเค
นั่นแหละ ก็สิมา
ว่าเป็นกบลูกฉัน คือดื้อคือมึนแท้
จบ
แต่ แค่น้องแบบไม่
ดูติมติมนะเขาออกจะอ่อนช้อย
ให้กันโดด
โอ
อรชรอ่อนแอน
้ย <laughs> มัน
แบบไม่จะถูกโดดกัน
อ่ะ
อ้าว จัดไป
รู้ช่วยทำ
หนึ่ง
ช่ำ
แบบนี้
เหงือไม่จับ
นะ เมดไม่ให้จับค่ะเมดกระโดดเอง
เม็ดกระโดดเองค่ะ
มันจะตกอย่าจับมือกันค่ะมันจะดึงกันตกค่ะเอา
เอา เม็ดไม่ต้องไปดึงเพื่อนลูก
ฮะ
กันตัวจริง
มันที่ตก
โอ้ยผาดซะเนาะ
โอ้ ย่านค่ะ